ทางนี้เปิดได้ปะไม่ได้ไม่มีไม่มีออกทางนี้ แสดงว่าฉันต้องกลับไปที่ ชั้นสาม น้องๆอุ้ย ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ chapter สองไปจบๆมาอีกหนึ่ง chapter ด้วยความรวดเร็วใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์มาให้ผมด้วยนะกดไลค์มาโชว์ซิว่าพี่ยังมีคนดูอยู่อ่ะส่วนพี่กรณ์เขาลุกไปเติมข้าวอยู่นะเอา
นี่ทำไม ทำไมคนต่อแถวเล่นสองคนมัน
โอเคคนต่อแถวได้สองคนมาเล่นเยอะไงแต่เราจะเล่นสามคนไงแหม
<laughs> มันดูมีระเบียบยังวะ
เขาเป็นคนดีเขาก็ต่อแถวกันเออเนี่ยกูเนี่ยกูเป็นคนดีได้กูต่อเหมือนกันเนี่ย
ไม่มึงแม่งคนดีจอมปลอม
คนดีจำปลอมอ่ะเป็นไปไม่ได้ก็มาต่อกันเลยด้วยความรวดเร็วนะเพราะเมื่อกี้มัน chapter หนึ่งมันจบไวมากๆเลยก็ตอนนี้นะพี่กรณ์เขาก็ยังคงกินข้าวอยู่นะใช่ป่ะมึงยอมรับดิมึงไปตักข้าวมา
กินเสร็จแล้วไปหยิบน้ำเต้าหู้มา
<laughs> กิน กินไปเรื่อย อะไรแล้วก็เหมือนเดิมตัวนี้เขาบอกว่าคำเตือนเกมเนี่ยมันแบบมันทำให้คุณแบบว่าจิตใจเกเรอันนี้เขาบอกว่าเรากลับมาที่นี่อีกแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิ
ใช้ไฟฉายใช้ได้แล้ว
กูกลับมาทำไมอ่ะกูอยากจะรู้เลยกูกลับมาเพื่ออะไรเนี่ยต้องหาทางเข้าอื่นว่ะทางเข้าหลักเข้าไม่ได้อันนี้คือรถที่มารับส่งเรา ดีเลย งั้นหาทางเข้าอื่นไปต้องตามโคมไฟป่ะวะ เป็นไปได้ป่ะพี่กรณ์
เป็นไม่ได้ครับ
เฮ้ยเป็นไปได้ครับ
เนี่ย
นี่เขาบอกว่าให้เราตามแสงไฟไป แล้วแสงไฟไหนนี่ไงเจอแล้วน้องมานี่มาโอ้โหตัวนี้ทางแสงไฟเต็มเลยว่ะ ตรงยาวๆมา chapter สองเขาพูดไปแล้วว่า chapter สองมันยากกว่า chapter หนึ่ง เพราะฉะนั้น สำคัญเลยทุกคนเราต้องแบบดูแลกันดีๆนะ
กินน้ำเต้าหู้ขนมปังก็อร่อยเหมือนกันนะ
<laughs> โอเคน้ำเต้าหู้ยังไม่จบใช่ไหมน้ำเต้าหู้มันอันดีที่สุดเลยนะพี่กรณ์นะน้ำเต้าหู้มันกินขนมปังเหรอ
ไอ้โหสูตรใหม่มึงไม่เข้าใจหรอก
อ๋อสูตรใหม่ <laughs> โอเคต้องต้องเชียร์พี่กรณ์นะสูตรนี้โอเคมาตอนนี้เรามาแบบที่ใหม่นะเมื่อกี้มันไม่ใช่ที่ตึกนะแต่ตอนนี้เรามาอยู่ตรงแบบ ในโซนหมู่บ้านอ่ะฉันรู้สึกว่าเหมือนโดนจ้องมองอยู่อ่ะใครอ่ะใครจ้องมองกูอ่ะ ไม่มีหรอกคิดเยอะ
ไม่ทำไมไป
จริงแต่ไฟมันกระพริบกระพริบกระดึบกระดึบนะทำไมเสียงวิ่งมันดูใกล้กูจังเลยมันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำอะไรกูนะอย่านะน้องคุก
เออ
น้องคุกเอาพี่ไปด้วย โอ้โหดีไม่รู้กูตามน้องแล้ว
มีน้องเหมือนมีคนเป็นสิบอ่ะ
เออ มีน้องมันมีคนเป็นสิบอะ <laughs> กูเล่นคนเดียวก็มีหนึ่งคนทวน ต้องตามแสงไฟหรือเปล่า อันนี้เข้าไม่ได้ไง
ใช่ตามมาเลย
เออเดี๋ยวต้องตามแสงไฟนะแล้วไฟกูดับแล้วเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไกลมาเรื่อยๆโอ้โหโดนแล้วอย่างนี้โดน
เอา
โดนเอาหยุดวิ่งแล้ว มองไม่เห็นใช่ป่ะมันมองเห็นกูอุ้ย ภาพเป็นสีแดงอุ้ย เอา
เดินหักกรุบ
กูโดนหักคอเหรอ ตอนนี้ได้ยินเสียงแต่เสียงเดินนะอุ้ยอารมณ์เหมือนว่ามันเดินลากเรามาแล้วเอาไปขังเอาไว้ในห้องอะนะ โอ้
จริง
เสียงอะไรวะมึงล่ามโซ่กูเหรอสภาพนี้โดนล่ามโซ่ชัวร์เลยวะพี่กรณ์ <laughs> โซ่แซ่กุญแจมือมีเทียนไขไว้เนี่ย
จริง
อุ้ย แล้วก็เปิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะเราอยู่ในห้องของแบบ ห้องของแบบเดิน asylum ของจริงอะออกได้เปล่าเปิดประตูประตูอย่างเงี้ย หรือกูต้องคลิกอะไรบนเพดานหรือกูต้องปีน หรือกูต้องรอ อ่าเปิดต้องรอมันเปิดให้เองโอเค งั้นเราไปดูห้องอื่นดีกว่าห้องอื่นนี้น่าจะเข้าได้อยู่นะบางห้องต้องลองสำรวจดูดีๆก่อนนะห้องเนี้ยเปิดได้และน่ะอันแดงแดง แดงๆนั่นคือ อะไรแวบๆกูเห็นนะ เปิดดิ อ่าเปิดได้เปิดอืมเรียบร้อยพี่เปิดไฟแล้วน้องๆฉันต้องการกุญแจนะเพื่อจะเปิด electronic box โอเคต้องเปิดไอ้ electronic box ไอ้กล่องนี้แน่ๆต้องหากุญแจก่อนตอนนี้ประตูกรงขังอะไรน่าจะเปิดได้เป็นบางห้องนะเพื่อที่เราจะได้ไปหยิบ กุญแจ electronic box แต่ใครจะเอากุญแจไปไว้ข้างในห้องแบบนี้วะ ใช่ป่ะพี่กรณ์นี่ไง กูพูดแล้วมันก็มีอยู่จริงๆด้วย <laughs> ใครเขาสรรหาเอากุญแจ
เข้าไงเนี่ย
electronic box ไปไว้ข้างในกรงแบบนี้วะมันโดนบล็อกอยู่อะหรือมันมีทางเข้าทางอื่นวะมันเชื่อมกับอะไรได้วะ งั้นจะต้องเดินดูอุ้ยเอ้า เอ้าใครซนเปิดประตูเลย <laughs> กูโดน warp มาเลยโอเคไม่เป็นไรเก่งมากน้องทำดีแล้วพี่จะได้โดน warp มาเลยนะแบบโอเคพี่รู้แล้วว่าแบบน้องเปิดประตูแล้วเราต้องไปหากุญแจในนี้แหละ แล้วกุญแจเมื่อกี้คือกุญแจอะไรวะกูต้องเข้าจากชั้นสองเหรอ เปิดได้ปะไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็เปิดไม่ได้อันนี้ก็ไม่มีของเปิดไม่ได้ กูต้องเข้าชั้นล่างอย่างเดียวว่ะอุ้ยนี่ไงประตูเปิด อันนี้มีกุญแจใช่ไหม น้องเปิดเปิดตู้ได้ปะ เปิดไม่ได้เหรอไหนวะลองเช็คดูดิกูมันน่าจะอยู่ฝั่งน้องคงนะฝั่งด้านขวาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งเนี้ยไม่ใช่ฝั่งกูเนี่ย
เป็นไปได้
เฮ้ยอะไรอะไรก็เป็นไปได้มา ลองเลี้ยวทางขวาก่อนเช็คเช็คซิเอาตัวถูประตูเปิดเปิดหน่อย ต้องเดินไปไหนเนี่ย อันนี้กูได้เดินไปยังวะเอาแล้วมันมาแอบกันตรงเนี้ย <laughs> อะไรเอาตอนนี้มีของเหรอหรืออะไร โอเคอ่ะไม่มีงั้นขึ้นข้างบนนะโอเคได้มาชั้นบนมีอะไรหรือเปล่า นี่มันมีกรงขังแบบ สามชั้นเลยเหรอว้าว มึงล่อสามชั้นเลยเหรอแสดงว่าคนมันเยอะมากดิพวกจิตเวชทั้งหลายเนี่ยลองวิ่งกลับไปดูดิว่าต้องไปฝั่งนู้นวะฝั่งขวา น้องคุกน่าจะเดินไปแล้วเอาเอาพี่ไปด้วยดิ เอาต้องเดินตรงนี้เหรอจะตกไหมเนี่ย น้องคุกกูลงไปแล้ว <laughs> เอาน้องคุกกูลงไปแล้วดีกว่า โอเคพี่เดินพี่เดินได้พี่เดินได้โอเคน้องคุกไม่เป็นไรน้องคุกรอข้างล่างน้องคุกรอข้างล่าง เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้ให้เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้ให้แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยตรงเนี้ย อุ้ยแล้วเสียงอะไรมันก๊อกแก๊กวะ
อืมโดนแล้ว
เฮ้ย นี่ห้องนี้เข้าได้ พาไปไหนอะแล้วทางตรงตรงเนี้ย มีทางไปอีก โอ้โหกูไม่แปลกใจเลยทำไมยากกว่า แม่งกว้างซะขนาดนี้งั้นลองเช็คทีละประตูกันไป เปิดไม่ได้งั้นก็ข้ามไป กูลองแวะดูทางนี้ก่อนน้องคุกขึ้นได้เปล่าให้พี่ลงไปรับเปล่าถ้าเกิดว่าขึ้นไม่ได้บอกเลยนะ กดพิมพ์แชทมาเดี๋ยวพี่แวะลงไปหา จะได้ไปพร้อมๆกัน โอเคห้องนี้พี่เข้าได้งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนอันเนี้ยก็เอากดไม่ได้เหรอเฮ้ยกดได้ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งว้ามาหมดเลย โอ้ยโอเคกูเข้าใจแล้วการที่โดนวาร์ปเป็นงี้นี่เอง โอเคเปิดแล้วออกเลย
อืมเดี๋ยวนะ
เอาออกไม่ได้เหรอ เอากูโดนขัง เฮ้ยต้องมีตัวมาวิ่งผ่านกูแถวๆนี้แน่ๆเลยนี่ใช่ไหมนักแข่งยูเซนโบลนี่
นี่
<laughs> ไปแล้วโคตรเร็วเลยเก่งมากเลยพี่วิ่งเร็วจัดเลยนะโอเคกูชมมึงเต็มที่แล้วไปออก มันวิ่งมาทางนี้ดิ จะได้โบบากันมันด้วยตรงเนี้ย จะเอ๋ ไม่มีโบบาใช่ไหม เฮ้ยดี มันวิ่งไปเนี่ยอู้กูเจอแล้วรอยตีน
โห
มันวิ่งเข้าที่นี่นี่เอง มึงเป็นหุ่น skeleton ไม่ใช่เหรอทำไมมึงเป็นรอยตีนแบบเนี้ย
จริงแล้วรอยตีนข้างเดียวด้วย
เออ <laughs> เออมันเป็นรอยตีนข้างเดียววิ่งวิ่งข้างเดียวเหรอ มึงทำได้ไงวะ นี่มึงจะเก่งเกินไปแล้วนะ เอาเอา โอ้ยมันโอ้ยเข้าท่อน้องๆมาเร็ว มันเดินเข้าท่อไปอ่ะ อันนี้มีทางลงด้วยอันนี้กับดักไหมเนี่ยลงได้ปะวะอ๋อโอเคเดินลงไม่ได้งั้นต้องเดินทางนี้แหละ ไปให้น้องเดินนำเลย น้องเดินนำเป็นสีแต่ตัวกูนี่แหละดีเลยเยี่ยมเลยอย่างเงี้ยอุ้ย น้องบอกชอบพี่เดินตามอยู่นะ น้อง อะไรวะอะไรวะอะไรวะตามตูดเหรอตามตูดตามหน้าตามหลังอะไรทางไหนกูเดินแล้วไม่รู้ ไปแล้ว ทางไหนเดินได้บ้างเนี่ยเอาไม่ได้ แล้วเนี่ยเอาโอ้ตรงนี้เปิดนี่ไงน้อง Roblox Shop ลงเลยตรงนี้เยี่ยม มา ไหนเปิดดูซิอันนี้เปิดได้ปะ โอเคเปิดไปได้งั้นก็ไปด้านหลัง ตรงนี้ห้อยตองแต่งแล้ว ลองเปิดทางอื่นดูก่อน ตอนเนี้ยคือเราได้กุญแจยังวะก็ยังไม่ได้ใช่ไหมก่อน
ยังไม่ได้เออยังไม่ได้
กุญแจ electronic box ยังไม่เจอเลยนะเนี่ยต้องหากุญแจ electronic box ก่อนเพื่อไปเปิดข้างล่างซึ่งเรายังไม่มีเลย นั่นเนี่ยสามศูนย์เก้าว่ะอุ้ยทำไมประตูเปิดเองอะเฮ้ยแล้วน้องเดินเข้าไปเลยเหรอเอามาต้อนรับอย่างนี้แล้วน้องเดินเข้าไปเลยเหรอ โอเคน้องน้องแม่งช่างกล้าว่ะมา น้องรับคำท้าพี่ก็ต้องรับเอาไว้อย่างงี้ นี่น้อง Roblox Shop กูโดนไปแล้วโดนหรือเปล่าเอาไม่โดนเหรอ
เออ
อาจจะเป็นแค่ jump scare เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไร มาพี่มาแล้วจะได้กุญแจเมื่อไหร่เนี่ย กูอยากได้กุญแจเนี่ยอันนี้ชั้นสามโอเคต้องเดินลง เดินลงไปไหนวะชั้นสองใช่ไหมอ่ะมาอยู่ชั้นสองแล้วออกได้ยัง เฮ้ยประตูเปิดได้ งั้นก็แวะดูก่อนสิแวะ survey ก่อนทางนี้มีอะไรไหม กูเดินทางตรงเลยเผื่อมีประตูจะได้แวะเปิดด้วยนี่ไง ห้อง สองหนึ่งหกเปิดได้วะ ผู้กล้าในการสำรวจห้องนี้ พี่จำได้ พี่จำได้ อู้มีหนังสือ เอากดไปได้แต่มีตุ่ม ตุ่มนี้พี่ต้องทำได้ว่ะพี่ต้องทำได้ว่ะต้องเปิดได้ว่ะ อืมเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
ไอ้ สามศูนย์เก้าคืออะไรวะ
น่าจะเป็นห้อง เอฟ สาม ชั้นสามห้องศูนย์เก้าชัวร์
ไป
ห้องสามชั้นสามห้องศูนย์เก้าโอเคครับทางนี้เปิดได้ปะไม่ได้ไม่มีไม่มีออกทางนี้ แสดงว่าฉันต้องกลับไปที่ ชั้นสาม น้องๆอุ้ยโอ้ยโอ้โห มึงทำให้กูจิตตกอีกแล้ว มันเลยนะมึงอ๋อแล้วทำไมมีท่อมาต้อนรับกูเนี่ย โอเคเข้าไม่ได้ น้อง <laughs> น้องโอเคโอเคน้องอยู่นี่โอเคเขายังชั่วเดี๋ยวพี่กลับไปชั้นสามนะชั้นสามห้องศูนย์เก้านะ
จากนางทิ้งซะนะ
ชั้นสามห้องศูนย์เก้า ห้องศูนย์เก้าห้องศูนย์เก้า มันคือเอ้ยนี่ไงสวยน้องโคกดี ดีเยี่ยม แล้วน้อง Roblox Shop ล่ะ กลิ่นมันเหมือนกับอาหารเน่าเหรอ
เป็นไปได้
เออ
เออใช่
อาหารเน่าอ่ะ ไหนอ่ะแล้วกูต้องเดินไปไหนอ่ะอันนี้ก็นี่มันห้องครัวไงเอาห้องครัวอาหารเน่าไงแต่อาจจะเป็นกลิ่นศพก็ได้นะพี่กรณ์ นี่ เปิดโอ้โหชั้นหนึ่งห้องศูนย์หนึ่งอ้าวแล้วนี่อะไรกูเปิดได้ไงเนี่ยเออหนึ่งหมื่นใจแล้วปวดนิ้วมากโอ้โหกูก็ว่าละ <laughs> กูก็ว่าละไม่ตอบกูเลยโอเคกำลังนั่งกดใจเรียงขอบคุณครับโอ้โหกดหนึ่งหนึ่งหมื่นเลยเหรอ เอาจริงๆนะถ้าเป็นกูกูคงไม่กด <laughs> กูขี้เกียจจัด หนึ่งหมื่นเลยเหรอ โอ้จิตใจทำด้วยอะไร
เออน้องพยายาม
เออแต่น้องพยายามโอ้ขอบคุณครับนะกราบกราบลงที่หน้าตักงามๆนะตรงนี้นะ ไปน้องคุกเร็วมีคนให้กำลังใจแล้วเร็วไปเราลงไปที่ชั้นหนึ่งดีกว่านะ ชั้นหนึ่งห้องที่ศูนย์หนึ่งเหรอ อันนี้ห้องศูนย์สี่ ไม่ใช่ห้องนี้นะ อันนี้ห้องศูนย์สามไม่ใช่ห้องนี้เหมือนกันนะ แต่เป็นห้องศูนย์หนึ่งอ่ะ เออห้องศูนย์หนึ่งนี่ไงห้องห้องนี้น้องคุกเจอแล้วได้ยินเสียงเปิดประตูเก่งมากน้องคุกแม่งอยู่ซะตรงหลืบซะกูมองไม่เห็นเลย <laughs> กูมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย อ่ะ เข้ามาแล้วหุย มีบาสอ่ะ มีสนามบาสอ่ะต้องเล่นบาสหรือเปล่า แล้วทำไมน้องเดินไปตรงนั้นกันนะ อุ้ย
เฮ้ยเขียวเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมึงก็ตกตรงนี้ <laughs> มึงไม่กระเด็นใส่หูกันเลยตรงเนี้ยทุกคนลองช่วยกันดูนะดูแบบรอบๆนะ ถ้ามันเป็นห้องตันแสดงว่ากุญแจมันอยู่ในนี้แหละ เพราะมันไม่ให้ไปที่อื่นแล้วเฮ้ยนี่แวบๆกูเห็นแวบๆนี่ใช่ไหม นี่ไงน้องๆครับพี่เจอแล้วครับ เอ้าใครเก็บไปวะอ๋อเดี๋ยวว่าเก็บเข้าตัวแบบเข้าตัวเลยไงโอเคทางนั้นก็แปลว่าเราเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไปเปิดที่ electronic box นะมันก็คืออยู่ตรงนี้ไงน้องมาไหนมันคืออะไรมันซ่อนอะไรไว้ข้างใน อุ้ยปุ่ม
เฮ้ยปุ่มนิวเคลียร์
<laughs> ในโรงพยาบาลจิตเวชมันจะมีปุ่มนิวเคลียร์ไอ้ก่อน
<laughs>
<laughs> จะบึ้มโรงพยาบาลทิ้งเลยเหรอเกินไปว่ะ เอ้ย
จริง
นี่ไงเราออกมาแบบข้างนอกนะโอ้โหนี่นี่มันใช่โรงพยาบาลจิตเวชเหรอวะ
เหมือนคุกมากกว่า
เออสภาพนี้มันน่าจะเป็นคุกแล้วนะคุกเลยนะอย่างเงี้ยหรือคุกอะไรหรือเปล่าไอ้ก่อนคุกรวยโอเคตรงนี้เดินได้เปล่าเข้าได้เปล่าน้องน้อง Roblox Shop อุ้ยตะแคงเข้าได้เลยเหรอ ถ้ามันมันทำทางเหมือนมันไม่ให้เข้าหรือ <laughs> ทางตรงนี้เหมือนแบบมันเป็นกิจที่แบบว่าจริงๆเขาไม่ให้เข้านะแต่เราแบบเสือกเข้ามา โอเคอ๋อเข้าได้โอเคทำดีทำดีทำดีมากน้องมาพี่มาแล้ว
เฮ้ย เขาได้
มา เฮ้ยทำไปเล่นนี่มันนานกว่า chapter แรกนะใช่ป่ะพี่กรณ์
นานกว่าเยอะ
เออนานกว่าเยอะเลยอะอาจจะเพราะมันต้องทำหลายที่ไงต้องเดินเดินวนๆอะ นี่กูมีไฟฉายจะไม่ได้เหมือนมันไม่ช่วยเลยเนี่ย และอะไรเนี่ย ปืนเหรออุ้ยปืน ไม่เก็บไว้อะเก็บไฟฉายไว้เก็บปืนไม่ได้เหรอโอเคไม่ได้งั้นช่างแม่งกู กูเดินหาอย่างอื่นแล้วกันต้องได้ลาโรงเรียนแล้วปวดหัวต้องโอ้โหโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเสียงดังเสียงดังมากเลยเสียงดังมากเลย เสียงดังมากเลย ผีเหรอผีไล่เหรอ โอ้ยเลิกดังได้แล้วดังมากเลย ไอ้กอนดังมากพูดได้ดังหรือเปล่า
ดังอยู่นะ
นี่อ้า โอ้โห โอ้โหกูเจอเป็นตัวเป็นตนเลยเมื่อกี้ เจอทางออกเปล่า นี่ไงเจอแล้วโอ้โหเรียบร้อยโอเค โอ้โหเมื่อกี้เห็นแม่งวิ่งมาเลยจับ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 ดีนะหนีทันเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไร อ๋อต้องลาโรงเรียนแล้วปวดท้องประจำเดือนมากโอ้โอเค ก็รักษาตัวเองดีๆนะตอนนี้พักผ่อนก่อนอุ๊ยเอา กูโดนลากมาไหนแล้วเนี่ย นี่มันเหมือนห้องเริ่มต้นเลยไปไหนก่อน
ใช่เลยเหมือนจะ
น้องคุกน้องคุกกูข้างแล้วเปิดเปิดไม่ออก เอา ยังไง กูกลายเป็นพวกจิตเวชแล้ว
Hey.
อุ้ย
เป็นไปได้
Hey, you, human being sitting just in front of me, so you can't see me?
มองไม่เห็นฉันใช่ ไหมอ๋อไม่เป็นไร
Um, I just want to say thanks.
ฉันแค่อยาก จะบอกขอบคุณ
Thanks for being brave enough to come here.
ขอบคุณ ที่กล้าที่จะมาที่นี่
It's great to finally have someone to talk to.
มันดีมากที่ฉันจะมีใครสักคนหนึ่งคุยด้วย
I forgot to introduce myself.
ตอนนี้
I'm Jonah.
อ้าวเฮียกูลืมอะไรวะเมื่อกี้อะไรลืมวะ
I thought people had given up
โอเคอ่านไม่ทันเดี๋ยวไปแปลให้นะผมไป
อะไร
place.
แปลให้ใน YouTube นะ
Oh boy, I was wrong. I've been here all my life. Or trapped here, to be more precise.
อ๋อ เหมือนเขาโดนกักขังให้
I still remembered that eventful night vividly.
อยู่ที่ดีนะ
It was actually Halloween, and everyone was having great fun here in the asylum.
โอเคมันช่างยาวมากเหลือเกินเดี๋ยวผมเอาไปแปลให้ YouTube นะสำหรับคนคนที่ดูอยู่นะตอนนี้ใครที่
Pumpkins.
รำคาญเรื่องภาษา
I was just trying to join in the fun.
อังกฤษผมผมขอผมขออภัยด้วย นะ
People looked like they had seen it
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเล่าเป็นพังๆแล้วกันนะก็คือเราจะเห็นเป็นเงาเนี่
Sheer terror in their eyes
ยคนเนี่ยเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้เนี่ย
Locked every door in front of their eyes as they evacuated the building in minutes,
เขาอยู่ตรงนั้น น่ะเขาอยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ย เขาคุยกับเราอยู่นะ ก็คือเหมือนเรามาเพื่อปลดปล่อยเขาอะไรประมาณนั้นแหละก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะแล้วก็แปลให้ใน
leaving me
YouTube อีกทีนึงก็เดี๋ยวแปะให้ไล่อ่าน
I was then that I glimpsed my costume.
เลย คือตอนนี้ภาษาอังกฤษกูย่ำแย่มากเดี๋ยวผมจะไปนั่งแปล ให้
I found out that the skeleton suit has origin in my body,
คือตรงไหนที่ ผมแปลได้ผมจะพยายามแปลให้ นะตอนนี้ก็ผมขออภัยที่ ตอนไลฟ์ผมไม่สามารถแปลได้นะ
combining both into one, turning my flesh and blood into one.
พี่กร ณ์มันเป็นเรื่องเศร้าอ่ะ
จริงเป็นเรื่องเศร้าจัดเลย
Time passed as I counted the days.
<laughs> จริง มันเป็นเรื่องเศร้าจัดถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า
Year by year, as I banged on the door,
เนื้อหามันคืออะไรเดี๋ยวไปรอ ติดตามใน YouTube ได้นะผมขอผม ขออภัยนะตรงนี้เลยจริงๆนะเดี๋ยว
trying to shed light into my pitch dark room, or kill myself doing so,
ใน YouTube ผมไปแปลให้อีกทีนึง หนูยังอ่านได้แค่
as silence ate up the fond hopes that I hold
เออหนูยังอ่านได้แค่ บางคำเลยภาษาอังกฤษอ่ะอ๋อ พีนี่ยิ่งหนักเลยบางคำนี่อ่านไม่ออก
It is all ended.
<laughs> บางคำยังแปลไม่ออกเลย
Or so I thought. Remember the moment that the lift doors opened in front of you as you stepped into the dark hallways and switched on the first button. It actually opened my door. The door of the room thirteen,
โอเค แม่งคุย เยอะมากเลยพี่กรณ์
just locked me in for the past
กูรู้สึกเหมือนกูตกข่าวเลยเนี่ย
จริง
thirteen years
กู
and set me free.
กูเริ่มแอบรู้สึกเหมือนกูตกข่าว แล้วเนี่ย
I was over the moon
เนี่ย
เหนื่อยเลย
as I
แต่ที่รู้ที่ฟังจากเมื่อกี้แบบสรุปคร่าวๆคือ
through,
เหมือนเรามาปลดปล่อยนี่แหละนะตอนนี้เขาเป็น
pacing through every hallway just to find you.
อิสระแล้ว
จริงแล้วมากดส้วมให้อะ
I am so sorry that I actually scared you away.
เอ อเรามากดกดอะไรนะ
กด ส้วม
I really am.
<laughs> กูจะไปกดส้วมเขาทำไมวะ
And here you are, finally.
<laughs> เรื่องอะไรก็ต้องไปกด ส้วมให้เขาอะ
All I have to say was,
ขี้ไม่ราดน้ำเหรอไม่ดี
อืม
นะ
thanks for saving me.
จริง
นี่ครับบอกขอบคุณที่ช่วยฉัน
Thanks for giving me my life back.
นะ ขอบคุณที่ทำให้ชีวิต ฉันกลับมานะ
I will not forget you, my savior.
นี่ เดี๋ยวไปแปลให้ใน YouTube อีกทีนึง สำหรับตอนนี้คนที่ดูอยู่ก็ขอบคุณครับผมนะก็เป็นอันจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเป็น The End และเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับการเล่นเกมนะก็คือบอกตรงๆเลยยอมรับตรงนี้เลยว่าผมใช้ Google แปลภาษานะกูไม่ได้แปลดีขนาดนั้น <laughs> บางทีต้องให้เพื่อนต้องให้เพื่อนช่วยแปลด้วยนะก็นั่นแหละนะจะพยายามให้เข้าใจได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะก็วันนี้ก็ขอกราบขอบคุณตัวละครหลักก็คือน้อง Roblox Shop นะก็น้องคุกสองคนนี้นะที่มาเล่นด้วยอยู่ประจำเลยนะเออน้องๆที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยนะที่มาคุยแก้เหงานะขอบคุณมากๆเลยครับผมนะก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็สดใสเข้าไว้ในทุกๆวันนะครับผมนะรู้ว่าทุกคนมีเรื่องลำบากยากเย็นที่เจอมานะ
ดราม่าวะ
<laughs> เห็นน้องเพิ่งเล่นกับแฟนมากูดราม่าหนักเลยทีนี้ <laughs> กูดราม่าหนักเลยกูสงสารอยู่ไอ้ทำไงได้อะโอเคบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่มา stream นะโอ้ขอบคุณครับผมก็ขอบคุณที่มาดูเช่นกันครับผมนะถึงว่าจะไม่ได้ดังเท่าช่องอื่นๆแต่ก็จะพยายามอยู่งี้ไปเรื่อยๆนะ
ไปต้องพยายามเติบโตสิ
<laughs> จะพยายามเติบโตไปเรื่อยๆนะเออกูนี่มันแย่จริงกูแม่งตามเกมมึงไม่ทันว่ะพี่กรณ์ต้องมาหยุดอยู่กับที่สิวะต้องเจริญเติบโตต่อไปต้องเบ่งเป็นดอกไม้งามเป็นดอกสีทองอะ ไปเติบโตแต่แถวหน้าบ้านมึงไงก่อน ชักจะเริ่มเลอะเทอะแล้วโอเคสดใสเข้าไว้เอาไป
เหี้ย เริ่มไปเรื่อย
สดใสเข้าไว้ไปไปทุกคนที่ดูอยู่สำหรับวันนี้ผมขอจากลาเพียงเท่านี้อย่าลืมไปกดติดตามใน YouTube ด้วยผมสัญญาจะมีอะไรดีๆมาให้ดูตลอดเลยนะ
ไปโตที่หน้าบ้านมึง
<laughs> ไม่ต้องมาหน้าบ้านกู มาหน้าบ้านกูเอาเครื่องไถหญ้าตัดแม่งเลย <laughs> โคตรแย่เลย